วันนี้ขนาดพม่านี่นะครับเขาปรับฐานการตั้งรับหมดแล้วนะครับฐานบัญชาการกองทัพพม่าวันนี้ที่เนปิดอเนี่ยอยู่ใต้ดินอยู่ในที่ปลอดภัยหมดแล้ว
อืม
ของไทยเนี่ยปลอดภัยไหมล่ะครับ
ไม่ครับ
เราอย่างพี่เป็นทหารก็ต้องรู้นี่
ไม่ครับ
วันนี้นะถ้าเขาโด่งโดรนมาโจมตีกองบัญชาการกองทัพบกเนี่ยเรามีอะไรไปรับมือเขาไหม
ไม่ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วทำเนียบรัฐบาลมีไหมครับ ก็
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วกองทัพอากาศล่ะครับ
ไม่มีครับ
ดอนเมือง ไม่มี
ไม่มี
แล้วถ้าเขาโจมตีพังพินาศหมด แล้วเราจะเอาหน้าไปไว้ไหนเราจะรับมือกับข้าศึกอย่างไร
ไม่ เออ
เนี่ยแล้วเราก็รู้อยู่แล้วมันใช้โดรน แล้วระบบแอนตี้โดรนเราไม่มีสักเครื่องสักลำเดียวเนี่ยมันใช้ได้ที่ไหน ที่เอาปืนมาไล่ยิงนะครับมันกระจอกไม่มีนะครับไม่ทันหรอก
เออใช่ครับใช่ฮะ
คนหนึ่งมันบังคับโดรนได้ห้าสิบลำนึกดูนะครับ
อ๋อ
มันเข้ามายี่สิบคนเนี่ยนะครับ
อ๋อ
มันมันบังคับโดรนเข้ามาเป็นพันๆลำเนี่ยแล้วบุกเข้ามาโจมตีแล้วอะไรไปรับมือมันได้ ความเสียหายจะยับเยินนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนที่สุดแต่เหมือนว่าไม่มีใครสนใจเลยนะครับอันตรายมากครับประเทศไทยในวันนี้เนี่ย เราไม่สามารถวางใจให้นักการเมืองรับผิดชอบความปลอดภัย
อืม
ของชาติได้อีกต่อไปทหารต้องเข้ามาเป็นแม่งานดูแลเรื่องนี้โดยด่วนที่สุดครับ
ครับ ท่านครับแล้วทำไมเนี่ย จีน สหรัฐ ถึงได้เข้ามามีบทบาทแล้วตามด้วยมาเลมาเลนี่มันก็โอ้โห โปรโปรโปรเขมรอย่างเต็มที่เลยเพราะมีส่วนได้ส่วนเสียใน
ก็มาเลเซียในชัดเจนแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้ประธาน
บ่อนการพนัน ครับ
อาเซียนคนเก่าเนี่ยตอนนี้ก็พ้นตำแหน่งไปแล้วนะครับไปไปอยู่เป็นฟิลิปปินส์แล้วเนี่ย
ครับ อ๋อเอาเอา
นายอันวาอิบราฮิมเนี่ยมาอ้อนวอนขอร้องฝ่ายไทยนะครับว่าอย่าไปโจมตีบ่อนแห่งหนึ่งซึ่งมาเลเป็นผู้เจ้าของเป็นผู้ถือหุ้น
ฮะ ครับ
นั่นก็ชัดเจนคือคำรับสารภาพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว่ามาเลเซียเนี่ยเป็นหนึ่งในศูนย์กลางสแกมเมอร์
อืม
ไปลงทุนเป็นทำสแกมเมอร์อยู่ในเขมรและรับสารภาพแล้ว แฉไปฉีกกระชากหน้ากากมันนะครับมิหนำซ้ำมันยังมาสั่งการว่าไทยต้องเจรจาต้องหยุดรบวันนั้นวันนี้มึงเป็นใครล่ะครับไอ้วันวาอิบราฮิมเนี่ย มันเป็นอาชญากรที่ตอนนี้เป็นจะผู้ต้องหาอยู่ในคดีตามที่อดีตนายกมหาเดมูฮัมหมัดไปแจ้งความจับนะครับว่าขายชาติ นะครับวันนี้เนี่ยเราปล่อยให้คนแบบนี้มาบงการเราได้ยังไง และแน่นอนล่ะครับจีนนั้นเขามีบทบาทอยู่ในอาเซียนมานานแล้วนะครับแต่สหรัฐเนี่ยกำลังจะเข้ามาแทรกแซง ซึ่งเขาพยายามตั้งยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก
อืม
และตอนนี้ประเทศไทยก็เข้าร่วมยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก
ครับ
เขมรก็ไปเข้าร่วมยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก
อืม
เข้าร่วมเป็นภาคียุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกที่ถือว่าจีนเป็นภัยคุกคามไม่พอนะครับยังเข้าร่วมเป็นกองกำลังผสมอาเซียน ที่เตรียมทำสงครามกับจีนเนี่ยมันบ้าหรือเปล่าวันนี้
ครับ
สถานะตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของประเทศไทยและเขมรวันนี้เท่ากันนะครับคือเราเตรียมพร้อมจะทำสงครามกับจีนมันบ้าหรือเปล่าเนี่ยพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเราต้องช่วยกันเรียกร้องว่าถึงเวลารัฐบาลต้องทบทวนเรื่องนี้แล้วยัง
ครับ
ว่าเราจะถอนตัวออกจาก การเป็นภาคี กองกำลังผสมอาเซียนที่เตรียมทำสงครามกับจีนแล้วยัง แล้วนึกดูนะครับหัวใจคนจีนเขาเนี่ยประเทศจีนเขาเนี่ยเขาเป็นมิตรไมตรีกับเรามาตั้งกี่เป็นพันปีแล้วเนี่ยแล้วอยู่ๆเรามาเตรียมทำสงครามกับเขาเนี่ยจะให้เขาทำยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราต้องเข้าใจสภาพอันนี้ว่าไอ้พวกจันไรพวกไหนล่ะครับที่ไปทำข้อตกลงอย่างนี้เนี่ย
อืม
จีนไทยเป็นพี่น้องกันก็พูดกันแต่ปากหรือเปล่า ในขณะเดียวกันเนี่ยเราเตรียมทำสงครามกับเขา
ใช่ อืม
แล้วเราจะร่วมมือกับชาติมหาอำนาจอื่นไปกระทืบเขา
อืม
แล้วถามว่าเขาจะนั่งเฉยๆให้เรากระทืบหรือครับ
อืม
ถ้าเราไม่ถอนตัวไม่แก้ไขปัญหานี้ให้ดีนะครับภูมิภาคนี้จะเป็นสมรภูมิรบแบบยูเครนนะครับแล้วนี่จะเป็นความโง่บัดซบและเป็นความเสียหายยับเยิน เพราะฉะนั้นใครจะมาเป็นรัฐบาลตอนนี้ก็ดีต่อจากนี้ก็ดีนะครับ
ครับ
ปัญหาใหญ่ที่ท่านต้องพิจารณาก็คือว่า เรายังจะไปยอมตัวเป็นคู่สงครามกับจีนอยู่แต่เหมือนแบบตอนนี้หรือไม่
ครับ
ยังจะเป็นแนวร่วม อาเซียนเพื่อจะทำสงครามกับจีน ยังถือจีนเป็นภัยคุกคามที่จะต้องต่อต้านกันอย่างนี้หรือต่อไปหรือไม่นะครับหรือว่าเราจะเป็นมิตรไมตรีกัน ไทยต้องเป็นมิตรไมตรีกับทุกประเทศไม่ใช่ทำตัวอยู่อย่างนี้
ครับ ครับ
เวลานี้เราก็ปิดประเทศหมดนะครับประเทศไทยเราซึ่งเป็นแลนด์ลิงก์เนี่ยอยู่ๆก็เป็นแลนด์ล็อกหมดเราปิดประเทศหมด
เออ อืม
ทางบกเราก็ไปขนส่งสินค้าไปจีนโดยทางบกเส้นทาง อาร์ สาม เอ ไม่ได้ ทางรถไฟเราก็ไปทะเลาะกับลาวนะครับไปดูถูกลาวเขาลาวก็ไม่ให้ขนส่งทางแม่น้ำโขงเราก็ถอนตัวไม่เป็นภาคีปฏิญญาสัญญาแล้ว
ครับ
ทางเครื่องบินนะครับเราก็ sanction ประเทศโน้นคว่ำบาตรประเทศนี้เครื่องบินไทยเราก็ลดน้อยถอยลงการขนส่งทางอากาศสินค้าจะไปไหนก็ไม่ได้ ก็เหลือแต่ทางเรือนะครับแหลมฉบังมาบตาพุธและมันจะได้ที่ไหนล่ะครับวันวันนี้ละความชิบหายของเมืองไทยเนี่ย เกิดจากความผิดพลาดล้มเหลวการดำเนินนโยบายต่างประเทศครับที่ถือจีนถือรัสเซียถืออิหร่านถือเกาหลีเหนือเป็นศัตรูที่จะต้องทำสงครามต่อกันและมันโกงการมันเรื่องอะไรอะไรที่เราจะไปทำสงครามกับเขาล่ะครับเราเป็นมิตรกับเขาไม่ดีกว่าเลยครับวันนี้น้ำมันถ้าเราซื้อจากรัสเซียซื้อจากอิหร่านเนี่ยคนไทยก็จะใช้น้ำมันถูกลงกว่าครึ่งแต่เราไปช่วยเขาคว่ำบาตรรัสเซียไปคว่ำบาตรอิหร่านไม่ยอมซื้อจากเขายอมชิบหายวายวอดไอ้นี่มันจันไรไหมล่ะครับ ประเทศไทยบอกว่าเป็นประเทศเอกราชและวันนี้ที่คุณทำตัวอยู่เนี่ยคุณเอาประเทศไปเป็นเมืองขึ้นเขาหรือเปล่านี่แหละครับนโยบายต่างประเทศที่ถูกต้องนี่คือความล้มเหลวคือความวินาศสันตโล
ครับ
ของประเทศไทย ที่เกิดจากความผิดพลาดในการดำเนินนโยบายต่างประเทศเรื่องอะไรครับที่ประเทศไทยต้องไปคว่ำบาตรประเทศจีน
อืม
เรื่องอะไรครับที่ประเทศไทยต้องไปคว่ำบาตรรัสเซีย เรื่องอะไรครับที่ประเทศไทยต้องไปคว่ำบาตรอิหร่านเรื่องอะไรที่ไปคว่ำบาตรเกาหลีเหนือพวกนี้เป็นประเทศแกนนำกลุ่มบริกกลุ่มกลุ่ม เอส ซี โอ ซึ่งมีมวลชนอยู่กว่าสามในสี่ของโลกมีมวลเศรษฐกิจกว่าสามในสี่ของโลกเขาไม่เคยมาตอแยมาข่มเหงรังแกเราเลย ในขณะที่พวกที่มาข่มเหงรังแกเอาตีนเหยียบกระบาลอยู่เนี่ยกลับไปสู่ฮกยอมตามคำสั่งเขา นิสัยสันดานขี้ข้าชัดๆแบบนี้
แล้วไอ้ จีนกับสหรัฐเนี่ยถ้าเขาจะชนกันเนี่ย แล้วเรามันจะยังไงกันล่ะครับท่าน
คือตอนนี้เขาชนกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะยุทธศาสตร์ชาติของสหรัฐเนี่ย คือโลกนี้ต้องมีมหาอำนาจขั้วเดียวที่นำโดยสหรัฐเท่านั้น
ครับ
การตั้งขั้วอำนาจใหม่เนี่ยเป็นภัยคุกคาม
ครับ
ที่ไม่ว่าใครเป็นรัฐบาลจะต้องหาทางล้มไอ้ขั้วอำนาจใหม่ให้ได้
อืมอืม
และบัดนี้เนี่ยขั้วอำนาจใหม่ของโลกมันเกิดขึ้น
อืม
ที่เรียกว่าขั้วองค์การความร่วมมือแห่งเซี่ยงไฮ้
ครับ
ซึ่งมีจีนมีรัสเซียมีอิหร่านมีเกาหลีเหนือมีอินเดียเป็นภาคีเนี่ยก็
ครับ
ไม่เกิดขึ้นแล้วเขาจึงถือว่าไอ้พวกนี้คือภัยคุกคามที่จะต้องล้มล้างทำลายเสีย
ครับ อืม
มันจะต่างกันบ้างรัฐบาลสหรัฐสมัยไบเดนเห็นว่าต้องทำลายรัสเซียก่อน
อ๋อ ครับ
ก็จะทำลาย เอส ซี โอ นี้ได้
ครับ
แต่ลุงตั้มเนี่ยแกเห็นว่าต้องทำลายจีนก่อนจึงจะทำลาย
เออ
เอส ซี โอ นี้ได้
เออ
เพราะไม่ว่าใครเป็นรัฐบาลคือต้องทำลาย เอส ซี โอ ปัญหาว่าจะทำลายใครก่อนเท่านั้นเอง
ครับ
ลุงตั้มนี่แกเอาจริงเอาจังนะครับ
ครับ
เลยตั้งยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกและชักชวนใครต่อใครมาเป็นภาคี
เออ อืม
เพื่อทำสงครามกับพวก เอส ซี โอ เนี่ย
ครับ
และประเทศไทยเราอยู่ดีไม่ว่าดีไปเอาเขาทำไมเอาละเราเป็นภาคียุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกแค่ต่อต้านนี้ก็หนักหนาสาหัสแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้เข้าไปเป็นกองกำลังผสมอาเซียนเพื่อเตรียมทำสงครามกับจีนไอเนี่ยบัดซบระยำที่สุดนี่คือความล้มเหลวที่เอาประเทศไทยเนี่ยไปซุกหีบเอาประเทศไทยไปเป็นขี้ข้าเอาประเทศไทยไปเป็นคู่ศึกสงคราม
อืม อืม
คือความล้มเหลวของนโยบายต่างประเทศ
อืม
ที่ต้องประณามและเป็นเรื่องที่พี่น้องคนไทยทั้งประเทศต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับ
อืม ครับ
ต้องเรียกร้องให้ถอนตัวอย่างน้อยต้องออกจากการเป็นภาคี แนวร่วมกองกำลังผสมที่จะทำสงครามกับจีนให้ได้
ครับ
ต้องเลิกคว่ำบาตรรัสเซียเริ่มคว่ำบาตรประเทศอื่นเขา
ครับ
เลิกทำตัวเป็นประเทศสลาดให้ของชาติใดชาติหนึ่ง
อืม อืม
และเป็นขี้ข้าเขาไปช่วยคว่ำบาตรประเทศนั้นไปช่วยคว่ำบาตรประเทศนี้โดยยอมฉิบหายวายวอดเนี่ยมันเรื่องอะไรกัน
ครับ
นะครับเนี่ยพี่น้องคนไทยต้องช่วยกันเรื่องนี้นะครับอย่าไปหลงไหลได้ปลื้มว่าเราดำเนินนโยบายต่างประเทศถูกต้องดีงามเป็นประโยชน์แก่ชาตินี่คือความฉิบหายที่เห็นอยู่ได้ในปัจจุบันเห็นได้ในอดีตเห็นได้ในอนาคตอยู่แล้วนะครับประเทศไทยฉิบหายเพราะการดำเนินนโยบายอย่างนี้และมันเป็นการทรยศ ต่อพระบรมวิเทโสบายที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงพระราชทานไว้เป็นเกราะคุ้มกันประเทศไทยไว้นะครับ ถ้าตราบใดเนี่ยประเทศไทยยังยึดมั่น ในพระบรมราโชบายของพระองค์ท่านแล้วเนี่ยเราจะปลอดภัย พระบรมวิเทโสบายของรัชกาลที่ห้าคืออะไรหนึ่ง ไทยจะต้องไม่เป็นศัตรูกับใครในโลกนี้
ครับ
และที่เราทำอยู่นี่เราเป็นศัตรู กับคนค่อนโลกนะครับ
ใช่ครับ
สองไทยต้องเป็นมิตรกับทุกประเทศทั่วโลก
อืม
บนพื้นฐานผลประโยชน์ร่วมกันและความเสมอภาค แล้ววันนี้เนี่ยเรายอมให้เขาเอาตีนมากระทืบหัวเรายอมเป็นขี้ข้าให้เขาสั่งการอย่างโน้นสั่งการอย่างนี้ เหมือนกับประเทศเป็นเมืองขึ้นเขาเนี่ยเนี่ยคือการทรยศต่อพระบรมวิเทโสบายของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่ความฉิบหายวายวอด นี่จึงเป็นภารกิจของพี่น้องร่วมชาติของผมทุกคนนะครับที่จะต้องปลดแอกความผิดพลาดล้มเหลวของการดำเนินนโยบายต่างประเทศเรื่องนี้ซึ่งเรื่องนี้กระทรวงต่างประเทศหนีไม่พ้นความรับผิดชอบหรอกครับที่เป็นอย่างนี้เพราะพวกคุณนั่นแหละไปทำไว้ วันนี้คุณไปคว่ำบาตรใครต่อใครเละเทะไปหมดบ้าหรือเปล่า
ครับ
น้ำมันที่เขาคุณไทยจะซื้อราคาถูกใช้น้ำมันราคาลิตรละสิบกว่าบาทนะครับ
ครับ
คุณต้องไปควักไปร่วมเขาคว่ำบาตรและไปซื้อน้ำมันแพงๆมาใช้ทำให้คนไทยซื้อน้ำมันแพงที่สุดในอาเซียนคุณบ้าหรือเปล่า
เออ
แล้วอย่างนี้คุณยังมีหน้าว่าคุณประสบความสำเร็จอย่างนี้ยังมีหน้าว่าคุณเก่งอีกแล้ว
เออ
นี่คือขี้ข้าชัดๆประนามได้เลยครับพวกนี้ทรยศชาติขายชาติทั้งนั้น
อืม อืมเห็นด้วยเลยครับผมเห็นด้วยเลยครับแล้วทีนี้นะครับท่านเขาฝากถามท่านมาว่าโดรนเนี่ยมันล้ำเข้ามาตั้งสิบเอ่อสองร้อยกว่าลำนะครับตัว กองทัพบก วินชัยเขาแถลงเลยว่าสองร้อยกว่าลำแล้วก็ ขาที่สิบเอ็ดก็เหยียบขาดไปแล้ว เอ่อเราก็ยังบอกไม่มีอะไรก็จะเจรจาเดินหน้ากันต่อไปไม่ได้ละเมิดสัญญาอย่างนี้ไม่ได้ละเมิดสัญญาเหรอครับ
ก็เนี่ยครับทำไมกลัวเขมรนักหนา
เออ
วันนี้นะครับผมอยากจะพูดนะครับ